สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ EDD พอดแคสต์ ซีรีส์เล่าเรื่อง AI ตอนที่ สาม แล้วนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนลงลึกไปอีกระดับ กับหัวข้อที่เรียกได้ว่าเป็นหัวใจของ AI สมัยใหม่เลยครับ นั่นก็คือ Deep Learning
ใช่ค่ะ ถ้าคุณเคยได้ยินชื่ออย่าง ChatGPT, MidJourney, DALL·E หรือแม้แต่ระบบขับรถอัตโนมัติของ Tesla ทั้งหมดนี้มีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกัน นั่นคือ เบื้องหลังของมันคือ Deep Learning
ขอเริ่มจากพื้นฐานก่อนเลยครับ Deep Learning คืออะไรครับ
Deep Learning คือแขนงหนึ่งของ Machine Learning ที่เน้นการใช้โครงสร้างที่เรียกว่า Artificial Neural Network หรือโครงข่ายประสาทเทียม ในการเรียนรู้จากข้อมูล
อธิบายแบบไม่วิชาการมากได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ ลองนึกถึงสมองของมนุษย์ที่มีเซลล์ประสาทนับพันล้านเชื่อมโยงกัน Deep Learning พยายามจำลองการทำงานแบบนั้น ด้วยระบบที่มี layer หรือชั้นซ้อนกันหลายชั้น จึงเป็นที่มาของคำว่า Deep
ขอภาพรวมสั้นๆ ว่าโครงสร้างมันเป็นยังไงครับ
มี สาม ส่วนหลักๆ ค่ะ Input Layer รับข้อมูลเข้า เช่น รูปภาพ เสียง ข้อความ Hidden Layer ชั้นซ่อนที่ประมวลผลข้อมูล เรียนรู้รูปแบบ Output Layer ส่งผลลัพธ์ออก เช่น คำตอบว่า นี่คือแมว หรือนี่คือลูกค้าเสี่ยง แล้วอะไรทำให้มันลึกครับ ก็เพราะว่ามีชั้นซ่อน Hidden Layer หลายชั้นมากๆ นั่นแหละค่ะ ยิ่งชั้นเยอะ ยิ่งลึก ยิ่งสามารถเรียนรู้ความซับซ้อนได้มากขึ้น
สิ่งที่ทุกคนสงสัยคือ แล้วมันต่างจาก Machine Learning ปกติยังไง
คำตอบคือ Deep Learning สามารถดึงคุณลักษณะ Feature Extraction เองได้โดยอัตโนมัติ โดยไม่ต้องให้มนุษย์บอกว่าต้องใช้ข้อมูลอะไรบ้าง
เช่น
เช่น สมมุติเราต้องการให้ระบบรู้ว่าภาพนี้คือแมว ถ้าเป็น Machine Learning แบบเดิม เราต้องบอกว่า หูต้องแหลม ตาต้องกลม มีขน et cetera แต่ Deep Learning แค่ป้อนรูปแมวเป็นพันๆ หมื่นๆ รูปเข้าไป มันจะเรียนรู้รูปแบบของแมวเอง โดยไม่ต้องบอกสูตรเลย
แล้วตอนนี้ Deep Learning ถูกใช้อยู่ในอะไรบ้างครับ
เยอะมากค่ะ นี่คือตัวอย่างเด่นๆ การรู้จำภาพ Image Recognition เช่น ตรวจจับใบหน้า วิเคราะห์ภาพถ่ายเอ็กซเรย์ การเข้าใจภาษา Natural Language Processing เช่น ChatGPT Google Translate การรู้จำเสียงพูด Speech Recognition เช่น Siri Alexa การขับเคลื่อนอัตโนมัติ Autonomous Driving เช่น Tesla Waymo การสร้างภาพเสียง Generative AI เช่น MidJourney DALL·E Eleven Labs
เรียกได้ว่า Deep Learning เปลี่ยนโลกไปเลยครับ
ใช่ค่ะ ต่อไปนี้คือตัวอย่างที่คนทั่วไปใช้อยู่โดยไม่รู้เลย ว่าเบื้องหลังคือ Deep Learning
ถ่ายภาพบุคคลใน iPhone แล้วได้ฉากหลังเบลอ
ใช้ Google Photos แล้วสามารถค้นหาคำว่าแมวได้
พิมพ์ข้อความใน Gmail แล้วมีระบบแนะนำคำถัดไป
เปิด Facebook แล้วแท็กรูปเพื่อนได้อัตโนมัติ
ใช้ Google Lens แปลภาษาจากรูปถ่าย
ทั้งหมดนี้ใช้โครงข่ายประสาทเทียมที่เรียนรู้จากข้อมูลจำนวนมหาศาลค่ะ
แต่ Deep Learning ก็ไม่ใช่ว่าไร้ที่ติใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มีข้อจำกัดและความท้าทายหลายอย่างเลย เช่น ต้องการข้อมูลจำนวนมหาศาล ถ้าข้อมูลน้อยจะเรียนรู้ไม่ดี ใช้พลังประมวลผลสูงมาก ต้องใช้ จี พี ยู หรือ Cloud Server ยากต่อการอธิบาย Black Box บางครั้งเราก็ไม่รู้ว่ามันตัดสินใจจากอะไร
อ่อนไหวต่อข้อมูลผิดพลาด ถ้าป้อนข้อมูลผิดผลลัพธ์จะเพี้ยนเลย
อาจเกิดอคติ bias เช่น เอ ไอ เลือกปฏิเสธผู้สมัครงาน เพราะข้อมูลอดีตมีอคติ
ฟังแล้วก็รู้สึกว่ามันต้องรับผิดชอบมากขึ้นเรื่อยๆ ครับ
มีหลายเทคโนโลยีที่เป็นพื้นฐานหรือเสริมกับ Deep Learning ค่ะ เช่น ซี เอ็น เอ็น Convolutional Neural Network ใช้กับการวิเคราะห์ภาพ อาร์ เอ็น เอ็น Recurrent Neural Network ใช้กับข้อมูลลำดับ เช่น เสียงหรือข้อความ Transformer ตัวนี้คือหัวใจของ ChatGPT BERT และโมเดลใหม่ๆทั้งหมด GAN Generative Adversarial Network ใช้สร้างภาพปลอมหน้า เอทเซเตอรา
จะเห็นว่า Deep Learning กลายเป็นสมองดิจิทัลที่พัฒนาเร็วและแทรกซึมทุกวงการ สรุปตอนนี้นะครับ Deep Learning คือการใช้โครงข่ายประสาทเทียมเลียนแบบสมองมนุษย์ มันคือการเรียนรู้ผ่านหลายชั้น Deep โดยไม่ต้องบอกสูตร ใช้ในระบบแปลภาษา รูปภาพ เสียง ขับรถ สร้างภาพ และอีกมาก มีข้อจำกัด เช่น ต้องการข้อมูลเยอะ ใช้พลังสูง และเป็น Black Box เป็นเทคโนโลยีสำคัญที่สุดของ AI สมัยใหม่เลยครับ
ตอนต่อไปเราจะเล่าให้ฟังว่า เอ ไอ เข้าใจภาษาได้ยังไง เราจะพาไปรู้จักกับ เอ็น แอล พี หรือ Natural Language Processing ค่ะ
ใครที่อยากรู้ว่า ChatGPT ทำงานยังไง ต้องไม่พลาดตอนถัดไปแน่นอนครับ
ขอบคุณที่ติดตามนะคะ แล้วพบกันในตอนหน้า EDD พอดแคสต์ เล่าเรื่อง AI